แอบสงสัยอย่างหนึ่งว่าเคยเห็นเคสหรือมีเคสไหมครับที่แบบว่าท้องตกลงกันและผูกพัน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วรู้สึกแบบ โอเคพอแล้วไม่เป็นไรฉันขอดูแลลูกคนนี้เองเนี่ย
เคยสงสัยเหมือนกันสมัยที่เรียนอยู่กฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้เพียงแต่ว่าถ้าแม่อุ้มบุญเนาะเปลี่ยนใจไม่ให้เด็ก
อ่าอ่าอ่า
จะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ในกฎหมายเขียนไว้เพียงแค่ว่าสัญญาที่เขียนกันไว้ทั้งหมดเป็นโมฆะ
อ่างั้นก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะได้ลูกของเขาคนนั้นไปเหรอครับ
อืมแต่ว่า
ก็พูดยากเนาะ
มันคงมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันเนาะมันก็จะมีในเรื่องของค่าตอบแทนค่าเกี่ยวกับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ประมาณนั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ค่อยเกิดเหตุแบบนั้นแต่เกิดตรงข้าม
อืมอืมอืม คือ
คือแม่อุ้มบุญคลอดมาแล้วคนที่มาเป็นคน
ไม่เอา
ไม่เอา
เฮ้ยมีเหรอ
จึงมีกฎหมายควบคุมตรงนี้อยู่
ไม่เอาเพราะอะไรครับเช่นแบบอาจจะ
เกิดมาผิดปกติ
ผิดปกติหรือเกิดมา
ไม่ได้เพศที่ต้องการ
อ่า
ซึ่งทั้งหมดกฎหมายไทยก็มีแบบการ เขาเรียกว่าปิดจุดบอดตรงนี้ไว้หมดแล้วเหมือนกัน